คลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เอ่อมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการ อี วี นะครับสำหรับผมเองก็คือหลังจากที่ใช้งานมาได้ไม่เอ่อไม่ไม่ถึงเดือนนะครับ ก็คือเอ่อเจอปัญหาตอนนั้นก่อนก่อนเข้าวงการนะก็คือผมก็กังวลว่าตอนนั้นผมไม่ไม่มีบัตรเครดิตเลย ก็คือผมปิดบัตรเครดิตไปแล้วหมดทุกใบ ก็กังวลว่าเอ๊ะมันแล้วมันจะชาร์จยังไง ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หาข้อมูลเลยนะ ไม่ได้ถามใคร เพราะว่าศึกษาเองนะครับ ก็เอ๊ะมันแล้วมันจะทำยังไง ก็คือนั้นรู้แค่ว่าเติมเงินได้อย่างเดียว ผมก็เลยอ่ะตอนนั้นได้รับรถมา ก็คือไปชาร์จของสถานีเอ่อ Anywhere Anywhere Charge Wall Charge นะครับ มันก็คืออันนั้นมันเติมเงินเข้าไป ลองเติมไปหนึ่งร้อยบาท ชาร์จไปครับ ชาร์จไปอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าบาท ก็คาไว้อยู่ที่ประมาณ คาไว้อยู่ในกระเป๋าอะสิบห้าบาท ผมรู้สึกว่ามัน มันเราต้องเติมเงินแล้วถ้าเกิดไปปั๊มอื่นเงี้ย มันต้องมีบัตรเครดิต ผมก็อ่านไม่หมดไงฮะ เพิ่งมารู้ เพิ่งมารู้ตอนหลังว่า อ้าว บัตรเดบิตก็ใช้ได้นี่หว่า เออ และในระหว่างทริปกลางทางเนี่ย ผมก็หาธนาคารเลย ผมไปสมัครบัตร เอ่อ บัตร เอ ที เอ็ม เดี๋ยวนั้นเลย เพื่อเอา เอ่อ เพื่อเอามาผูกกับแอปชาร์จ อี วี ได้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเพิ่งรู้กันนะ คืออันนี้ผมก็เลยมารีวิวให้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้เข้าหรืออยากจะเข้า อี วี มา วงการ อี วี เนี่ย เอ่อ มามือใหม่เนี่ยอย่างผมเนี่ย คือได้รู้ ผมก็เลย เอ่อ ไปหาธนาคารสมัครบัตร เอ ที เอ็ม เดี๋ยวนั้นเลย เพราะว่า เอ่อ มันจะได้แบบผูกกับแอปได้ ผมเลยไปสมัครที่มันแบบที่มันมีเนี่ยครับ เป็นเขียนว่าเดบิต อันเนี้ยก็สามารถใช้กับแอปพลิเคชันชาร์จ อี วี ได้เลยนะ อันเนี้ยเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้ ผมเองก็เพิ่งรู้กัน รู้ในระหว่างใช้งานตอนแรกๆเลย ผมก็สมัครใช้ ซึ่งมันโอเคมากเลย คือหลังที่ใช้งานของยกอย่างเช่นแอปของ อี วี Station Plus ของปตทเนี่ย ตัวเนี้ย พอมันผูกบัตรเสร็จปุ๊บ อ่า มันก็จะตัดเงินคิดเงินตามจริงเลย ก็คือ ก็คือเหมือนโอน โอนเงินออกไป อย่างยกอย่างเช่น ชาร์จไปหนึ่งร้อยสองบาท มันก็โอนตัดเงินออกไปหนึ่งร้อยสองบาท มันก็คือมันจะไม่เหลือค่าบัญชีเหมือน เอ่อ อย่างบางแอปของ พี เอ เงี้ย มันก็คือเติมหนึ่งร้อย ถ้าชาร์จได้หมด มันก็จะคาแอปไว้ จนกว่าคุณจะเติมเงินเข้าไปรอบหน้าแล้วชาร์จใหม่ อย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือหรือบางทีเราชาร์จไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ย มัน มันก็คาไว้เลยใช่ไหม แต่ทีเนี้ย อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ คือผมชอบแบบ เอ่อ ที่มันตัดบัตรไปเลยดีกว่า มันก็คือเหมือนเราจ่าย จ่ายจริงที่หน้างานอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ อันนี้แนะนำอันนึงคือใครมีบัตรสมาชิกของปั๊มนั้นๆ ก็อย่าลืมผูกในแอปนั้นด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้แต้มด้วย ก็คือเหมือนคุณไปเติมน้ำมันอย่างเงี้ย มันก็ได้แต้มเหมือนกันเลย ชาร์จก็เหมือนกัน ก็ได้แต้มเหมือนกันนะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้จากที่ใช้งานมาผมว่ามัน มันสะดวกดีอะ แล้วคืออีกอย่างนึงแนะนำเลย ก่อนออกเดินทางให้สำรวจแอปก่อนว่าแอปชาร์จ อี วี นะ อันไหนที่คุณยังไม่ลงทะเบียนหรือยืนยันตัวตน ให้ลงทะเบียนและยืนยันตนให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทาง เพราะไม่งั้นตอนที่ไปอยู่หน้าวอลชาร์จ ตอนที่จังหวะจะชาร์จอะ เสียเวลามาก ผมก็ต้องทุกแอปเลยตอนนั้นที่ผมไปชาร์จครั้งแรกอะ ต้องไปเสียเวลายืนยันตัวตนลงทะเบียนอยู่ตรงนั้นน่ะ คือเสียเวลาจนบางทีคนอื่นเขากดจองมาอย่างเงี้ยเอาชาร์จไม่ได้อีกเสียเวลาอีกต้องถอยรถออกมาเราก็มานั่งลงทะเบียนใหม่ยืนยันตัวตนใหม่อ้าวเพิ่งรู้ประมาณนี้ผมก็เพิ่งมาศึกษาก่อน ในในระหว่างที่ใช้งานประมาณนี้ครับอันนี้ก็เอามาแชร์ให้ฟังดู นะสำหรับคนที่ ยังไม่รู้เพราะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยโหลดมาแล้วใช้ได้เลยหรือเปล่าไม่ใช่นะคือต้องลงทะเบียนก่อนยืนยันตัวตนลงชื่อลงวันเดือนปีเกิด ลงทะเบียนลงลงทะเบียน ลงอันเนี้ยเลขทะเบียนรถยี่ห้อรถรุ่นรถบางแอปนะบางแอปอย่างเงี้ยโอ้โหละเอียดมากลงที่อยู่ใบกำกับภาษีลงรหัสไปรษณีย์ที่อยู่บ้านเลขที่นั้นนู้นนี้โอ้โหบางแอปลงให้ลงยาวมากกว่าจะ เอ่อ กว่าจะยืนยันตัวตนเสร็จก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งกันแต่แต่ว่ามันเสียเวลาแต่แนะนำว่าให้ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทางดีกว่าครับได้ไม่เสียเวลาพอไปถึงปุ๊บกดเสียบชาร์จจบรอเลยแล้วไปเดินกินกาแฟอย่างอื่นได้ประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็จากการใช้งานจริงผมว่ามันประหยัดมากๆนะจากเอ่อทริปที่ผมไปอย่างเช่นทริปไปสามวันสองคืนที่เขาใหญ่นะครับจากกรุงเทพไปเขาใหญ่เนี่ย ผมก็จดไว้อะก็คือกลับมาชาร์จกลมๆนะผมตีกลมๆอยู่ที่สี่ร้อยบาทแล้วก็ทริปล่าสุดผมไป เอ่อสามวันสองคืนสองจังหวัดเลยไปนครนายกกับสระบุรีไปกลับอันนั้นอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทเอง ค่าชาร์จคุ้มมากเลยแล้วก็ จากที่เดินทางอ่ะส่วนใหญ่ผมเจอจะเจอแต่ปั๊มปตท.มันก็สะดวกไงครับ แล้วก็ผมก็จะอย่างที่บอกคือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วปุ๊บสะดวกสบายมากเลยแล้วก็ที่สำคัญที่แนะนำอันนึงเลยแล้วก็บางที่พักเนี่ยเขา เอ่อคุณลองโทรถามมาก่อนบางที่พักบางโรงแรมเนี่ยเขามีที่ชาร์จให้เราฟรีด้วยนะสำหรับลูกค้าที่ไปพักคืนนั้นๆนะต้องถามมาก่อนว่าเขาให้ชาร์จเรากี่ชั่วโมงยกอย่างเช่นผมไปพักที่เขาใหญ่วันนั้นน่ะ เขาให้ลูกค้าชาร์จฟรีสี่ชั่วโมง เอ่อ ที่เขาใหญ่ผมจำจำชื่อไม่ได้ ประมาณนั้นสี่ชั่วโมงแต่ว่ามันเป็น เอ ซี นะ เอ ซี ชาร์จก็คือจะชาร์จชาร์จนิดนึงมันเป็น wall charge ตอนที่ผมไปก็คือแบบสะดวกมากเลยผมเพิ่งรู้นะผมก็วนหาอยู่ขับเพราะว่าในระยะทางอ่ะ เอ่อที่ผมจะขับไปที่พักอ่ะในตัวเมือง เขาใหญ่อ่ะจะขับไปถึงที่พักประมาณยี่สิบกว่ากิโลอ่ะผมว่าโอ้โหแบตผมเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกลัวไม่พอผมก็วนๆหาชาร์จจนที่พักเขา โทรมาหาว่าเออคุณลูกค้าจะเข้ามาเช็คอินได้กี่โมงคะ ผมก็เลยเออบอกเขาว่าเดี๋ยวขอครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวขอชาร์จแบตแป๊บนึงพอดีแบตไม่พอพอดีทางเจ้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวทางเรามีที่ชาร์จให้ฟรีสี่ชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่พักนะคะผมอ้าวเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางที่พักเขามีบริการ service แบบนี้แล้วด้วยนะคือให้ เอ่อคุณเนี่ยลองเช็คที่พักก่อนเวลาคุณไปเที่ยวเนี่ยว่าเออที่พักเนี้ยมีบริการที่เอ่อพักชาร์จให้ลูกค้าไหมถ้าถ้ามีกี่ชั่วโมงประมาณนี้ถ้าเกิดเกินคิดเท่าไหร่อย่างเงี้ยอย่างที่ผมไปนะถ้าเกิดเกินสี่ชั่วโมงคิดชั่วโมงละห้าสิบบาทประมาณเนี้ย ซึ่งมันสะดวกมากๆเลยนะถ้าเป็นรถมันก็ไม่มีอย่างเงี้ยนะอะไรเงี้ยอย่างรถ อี วี ก็โอเคนะผมว่ามันก็ช่วยช่วยได้เยอะนะคือเหมือนกลายเป็นแบบ เออประหยัดค่าชาร์จตอนนั้นไปได้ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า เออถ้าเกิดคิดดูถ้าเกิดผมไปชาร์จเองนะผมก็อาจจะโดนอีกประมาณสักร้อยนึงอะไรเงี้ยมันก็ประหยัดไปได้อีกเหมือนกัน แล้วก็แบบรู้สึกว่ามันก็แบบปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้อดีเหมือนกันสำหรับคนขับ อี วี นะครับ อันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังสำหรับมือใหม่ส่วน เอ่อฟังก์ชันในการใช้แอปเนี่ยส่วนตัวนะผมชอบของที่มันแอปที่มันแบบตัดบัตรไปเลยถ้าอย่างเติมเงินผมว่ารู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่ามันจำเป็นต้องชาร์จคือต้องชาร์จนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอ้ตัวที่มันตัดบัตรไปเลยเนี่ยก็คือเหมือนเราจ่ายตังค์ที่หน้างานหรือหน้าร้านเลยมันแบบจ่ายชาร์จเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยครับเอ่อส่วนเพื่อนๆมือใหม่ เจอปัญหาแบบผมหรือปัญหาแบบไหนยังไงช่วยมาแชร์กันหน่อยนะครับเผื่อว่าเออผมจะได้รู้เพราะว่าผมมือใหม่เนี่ยคือบางทีอาจจะยังไม่ไม่รู้ปัญหา นะครับว่าต้องเจออะไรบ้างนะครับส่วนมือใหม่คนไหนหรือว่าคนที่ชำนาญแล้วแนะนำมีคำแนะนำยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ